สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ Race RC ครับผม ก็อยากจะรีวิววันก่อนเนี่ย ไป ซื้อปลาที่จะรู้จักแล้วปรากฏว่าเลยแวะไปที่ ตึกที่ร้านเพทัวนิเมะเขาอยู่นะฮะ ก็เลยเดินเล่นแล้วปรากฏว่าไปเจอกล่องกล่องหนึ่งเป็น HG ก็คือว่าเป็นกล่องนี้เลยแล้วกัน นี่เอาให้ดูนะฮะ นี่อยู่หน้าของทุกคนแล้วนะครับผม อาร์ ที เอ็กซ์ หกสิบห้า GUNTANK Early Type นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยเป็นของฝ่ายสหพันธรัฐนะฮะ ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันเป็น HG ราคาตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย จำราคาไม่ได้ไม่เคยจำราคาเลย อันนี้นะครับผม HG High Grade นะครับ Gundam The Origin นะฮะ อยู่ในภาค The Origin นะฮะ ผลิตปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็น HG หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ฮะ art box ของมันเป็นไง
Okay.
เท่เลย เป็นการแทงหน้าตาที่เราแบบเอ่ออาจจะไม่คุ้น หูคุ้นตานะครับผม เพราะว่าการแทง ที่เป็นของกันดั้มเนี่ย มันก็จะจะหน้าตาอีกแบบหนึ่ง แต่คือว่าอันนี้เฮียก็ไปหาของแปลกมาให้ทุกคนได้ดูเลยนะฮะ ของแปลกใครๆก็อยากดู เฮียก็เลยก็อยากจะประกอบ ก็เลยเอามาให้ทุกคนเผื่อ มันถูกใจสำหรับใครบางคนก็ไปหาซื้อกันได้ อ่า หน้ากล่องมันจะเป็นแบบนี้นะครับ HG Origin นะฮะ ฝั่งนี้เป็นยังไงนะฮะ นี่ หน้ากล่องมัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย ดูดีเหมือนกันนะทุกคนนะ ดูดีเหมือนกันนะ ขยับได้ นี่ มันบอกว่าปืนขยับได้ ขยับซ้ายขวาอะไรได้ เฮ้ย หน้าตานะ เอาไปหน้าเอาไปทำสีซะจริงเชียวนะฮะ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไร เป็นแบบนี้ อีกฝั่งนี้ นี่ หน้าตามจะเป็นหล่อๆอย่างนี้ นี่ Origin นะครับ มีอย่างนี้นะพี่น้องนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไร ราคานี่ห้าร้อยแปดสิบบาทนะฮะ เฮ้ย ทุกคน มาดูว่าชิ้นส่วนมีสีอะไรบ้าง อ่า นี่ อ่า หล่อไหม นี่ แผงแผงแรก นี่ ก็จะมีสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็ตัว ล้อของมันนะครับผม เป็นสีเทาๆดำๆนะครับผมนะฮะ ถุงแรกเป็นแบบนี้นะฮะ ถุงที่สองนี่ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะออกเป็นสีเทาสว่างนะครับ เป็นล้อของมันนะครับ เทาสว่าง ถุงที่สาม สีมันออกจะเข้มๆนะฮะ ตัวมันก็ค่อนข้างที่จะน่าจะใหญ่ดีเหมือนกัน HG เป็น HG ที่คุ้มเหมือนกัน ถุงก็จะมีอยู่สามถุงนะฮะ เราก็มานับแผงกันดีกว่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แผงนะครับผม อ่า นี่ แผ่นประกอบหน้าตาเป็นแบบนี้หล่อๆเลยนะฮะ artwork ของมันสวยมากเลยนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ หกสิบห้า GUNTANK Early Type นะครับผมเป็นแผ่นพับนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะไม่ได้ ประกอบอะไรยากเย็นสักเท่าไหร่ชิ้นส่วนไม่ได้มีเยอะแยะซ้ำซ้อนนะฮะเฮ้ยโอ้โหเสร็จแล้วจะหล่อประมาณนี้นะมีสติกเกอร์เฮียว่านะ ถ้าเกิดเอาไปทำสีอ่ะมันน่าจะเท่อยู่เหมือนกันแต่ประกอบดิบๆดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเอามาป้ายยาเฮียนี่ไม่ได้คิดว่าจะป้ายยาแต่คือตัวนี้ห้าร้อยแปดสิบบาท HG ขนาดก็ใหญ่ดีเหมือนกัน เผื่อรอทุกคนอาจจะไปตำกันได้นะไปหาซื้อตามร้านกันพาใกล้บ้านคุณแล้วกันแล้วว่ามันจะคุ้มแค่ไหนไปดูประกอบกันเลยดีกว่าเพื่อนๆไปเลยประกอบกันโลดไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงนะ อาร์ ที เอ็กซ์ หกสิบห้า GUNTANK Early Type ตัวนี้นะฮะ ขนาด HG อันนี้นะครับอยู่ในภาค Gundam Origin
Okay.
แต่ ทุกคนเห็นไหมมันเป็น High Grade ที่ ใหญ่เลยนะครับผมใหญ่มากนะฮะด้วยตัวของมันนี่ถ้าเกิดเปรียบเทียบมือเฮียนะครับผมใหญ่เลยนะครับผมนี่มิดเลยนะฮะ ภายนอกนะฮะเราดูที่หัวก่อนขยับได้แน่นอนเลยนะครับผมก้มหน้าก้มหันได้สามร้อยหกสิบเลยนะฮะปืนนี่ดูปืนดูปืนของมันเป็นไงเฟี้ยวไหมนะฮะเราจะเห็นโชคนะฮะข้างบนและล่างเวลาขยับนะโชคทำงานด้วยโฮ้ยโคตรเท่เลยนะฮะมีอยู่สองอันเลยนะฮะบิดซ้ายขวาอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงนะฮะแขน แขนบิดได้นะครับผมตรงนี้ก็บิดได้แบบนี้ อย่างนี้นะครับผมเฟี้ยวไปเลยนะฮะเป็นมือปืนสองข้างเลยตัวตัวของมันนะครับข้างหลังนี่บิดได้มาหน้าหลังนะฮะอ่ากันแท้งมันเป็นอย่างนี้ไอ้ตัวนี้นะมีสำรองมาให้อีกหนึ่งอันนะครับผมเท่มากๆนะครับแล้วก็ตัวของมันนี่ตรงตีนตะขาบเนี่ย ใหญ่มากนะฮะ แล้วก็มันฟิกนะฮะมันหมุนไม่ได้นะครับทำเป็นแบบตกท้องช้างเหมือนจริงมาให้เลยโอ้ รายละเอียดดีมากเลยตัวนี้นะฮะจับเก้า GUNTANK Early Type ตัวนี้นะเฮียบอกได้เลยว่าเท่มากอยู่ในภาค Gundam Origin ซึ่งจริงๆอ่ะตัวนี้มันอยู่ใน คือป้องกันน่ะสำหรับศัตรูทางบกและทางอากาศนะนี่ต่อสู้ โคตรเท่เลยอ่ะมีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเอ่อเหี้ยมดูดูเหี้ยมดูอะไร สัก สักทีเดียวเลยและอีกอย่างนะเฮียว่านะตัวนี้นะทำสีน่าจะสวยดีเหมือนกันนะกับเจ้าตัวนี้นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ หกสิบห้า GUNTANK Early Type ตัวนี้นะครับผมอ่าไปดูดิว่าเฮียจะให้กี่คะแนนสำหรับตัวนี้นะจ๊ะไปดูกันเลยครับ โอ้โห เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ GUNTANK คันนี้นะนี่ให้ดูเลยนี่มันคือขนาด HG จริงๆนะ อาร์ ที เอ็กซ์ หกสิบห้า GUNTANK Early Type ตัวนี้ขนาดเป็น HG นะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ด้วยความมันเป็นเป็นรถถังที่อยู่ในเมืองนะก็คือว่าคอยปกป้องผู้คนน่ะ ซึ่งตัวมันน่ะใหญ่อยู่แล้วใหญ่มากๆแล้วก็ ความพิเศษของมันเนี่ยที่บอกไปก็คือว่าหนึ่งความใหญ่สองรายละเอียดเนี่ยดีเลยมันเป็นแค่ขนาด
Okay.
HG เท่านั้นเองแต่ทุกคนดูนะเฮียทำจุดขยับไปให้แล้วนะอ่าเดี๋ยวขอปิดก่อนปึ๊บนี่แขนเนี่ยมันขยับได้แบบแขนบนแขนล่างนะนี่นี่เนี่ยอย่างเงี้ยขยับได้หมดเลยปืนเนี่ย แยกอิสระได้สองอันนะครับหัวนะเอวเนี่ยเราจะบิดอย่างนี้แล้วก็ยิง อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไอ้แทงข้างหลังเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย มันก็มีสำรองมาให้อีกหนึ่งอันคือบอกได้เลยว่าเอ้ย ขนาดแค่ห้าร้อยแปดสิบบาทหรือบางร้านห้าร้อยห้าสิบบาทหรือบางร้านห้าร้อยเนี่ยคือเฮียบอกได้เลยว่าเออเว้ยไอ้เจ้าตัวนี้นะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มถ้าเกิดคุณแบบเอ่อจะเอาไปทำฉากหรือทำอะไรเงี้ย มันก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ <coughs> เนี่ยดูด้านล่างดิรายละเอียดมาดีเลยล้อตีนตะขาบก็สวยนะฮะสีที่มันให้มาเนี่ยมันอาจจะแค่ ไม่ได้แตกต่างกันมากก็คือว่ามีสีน้ำตาลมีสีเอ่อ เทาสีอะไรเงี้ยแต่มันเฮียก็ว่าถือว่ามันสวยอะมันสวยงามเลยแล้วก็มันใหญ่ อ่ารายละเอียดที่พวก <coughs> ล่องเรื่องอะไรพวกนี้นะเฮียว่ามัน มันค่อนข้างทำออกมาดีอะแต่คือว่าดีไซน์ของมันนะสีมันไม่ได้มีเยอะมันก็มีอยู่ประมาณแยกอยู่ สองสาม สีเนี่ยมันก็ถือว่าเอ้ย ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เฮียคิดว่ามัน มันคุ้มอ่ะเอาง่ายๆเลยคือมันคุ้มอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรปืนที่มันให้มาก็เป็นมีชงมีโชคอะไรอย่างที่ขยับให้ดูแล้วล้อเลอะมันก็ดูดี เฮียว่าเหมาะเอาไปทำสี weathering สีเก่าเอาไปลงน้ำยาคือขนาดเฮียตัดเส้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยมันดูรายละเอียดมันก็ถือว่าเออมันไม่ได้แย่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดใครอยากไปทำสีแบบไม่ได้ไม่ได้พ่น airbrush นะเอาไปติดติ๊กเกอร์หรือเอาไปติดสติ๊กเกอร์น้ำแล้วก็ทำให้มันมีคราบอ่ะเฮียบอกได้เลยว่าเฮ้ยถือว่าจบถือว่าจ้าบถือว่าดีถือว่าดีงามในราคาห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยมันใหญ่เนี่ยดูดิโอ้โห เฮ้ยคุ้มถ้าใครอยากได้นะเฮียว่า ไปลองหาดูไปซื้อเก็บไว้ก็ยังดีนะกับไอ้ตัวนี้นะ HG GUNTANK Early Type ตัวเนี้ยเฮียบอกเลยว่าคุ้มไปเลยซะทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะมันแค่ห้าร้อยกว่าบาทแล้วซื้อเก็บไว้ไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆ บอกได้เลยว่าจ้าบไปเลยชอบถ้าเกิดห้าดาวนะเฮียให้อยู่ที่ห้าดาวเลยนะฮะ ความคุ้มค่าก็ให้ห้าดาวการต่อสนุกเฮียก็ให้ห้าดาวนะมันไม่ยุ่งยากมากแล้วก็ประกอบไวตัวใหญ่และรายละเอียดมาดีล่องก็ให้ห้าดาวนะโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็เอามาให้ทุกคนบอกได้เลยว่าป้ายยากันเลยทีเดียวเพราะว่ามันคุ้มนะอันนี้ลูกเล่นของมันนะสองฝั่งเลยตรงเนี้ยมันแบะออกมา <coughs> แบบนี้ได้ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจอยนะฮะเราก็ยึดอย่างนี้นะฮะซึ่งตัวของมันเนี่ย นะขามันแยกออกมาอย่างนี้อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับผมแต่คือว่าตามสไตล์ HG อ่ะแต่เฮียคิดว่าแค่นี้นะบอกได้เลยว่าเฮ้ยเฮ้ย จ้าไปแล้วจ้าไปแล้วเอ้า ถ้าใครชอบมาฝากกด subscribe และแชร์กันด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากบอกเลยว่าจ้าบไม่ต้องพูดเยอะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย